ต้องบอกว่าโครงการรถไฟสายสีส้มซึ่งเป็นรถไฟฟ้า สายเดียวครับที่ทะลุผ่าใจกลางเมืองและเกาะรัตนโกสินทร์ เป็นโครงการที่ต้องบอกว่าลุ้นระทึกกันจนบัดนี้ ศาลตัดสินคุ้มครองให้กลับไปใช้รูปแบบเดิมแต่รฟม.ประกาศว่า จะยืนยัน
ใช่
ปรับเปลี่ยนเกณฑ์กติกาในการประมูลใหม่
แต่ไม่รับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดู TOR พิสดารนะคะที่บอกว่าพิสดารนั่นก็เป็นเพราะว่าการประมูลครั้งนี้และในรูปแบบในลักษณะแบบนี้เนี่ยถือว่าไม่เคยทำกันมาก่อนและที่สำคัญมีการยื่นเรื่องไปถึงศาลปกครองให้มีคำสั่งทุเลาก็ปรากฏว่ามีคำสั่งออกมาแต่ว่าล่าสุดนี้ผู้ที่รับผิดชอบรถไฟสายสีส้มนั่นก็คือทางรฟม.ยืนยันว่าจะใช้วิธีการที่ตัวเองเห็นว่าตัวเองนั้นมีอำนาจในการตัดสินใจค่ะ
อืมต้องบอกว่าโครงการรถไฟสายสีส้มซึ่งเป็นรถไฟฟ้า สายเดียวครับที่ทะลุผ่าใจกลางเมืองและเกาะรัตนโกสินทร์เชื่อมต่อจากบางขุนนนท์ ไปทะลุที่ศูนย์วัฒนธรรม
ค่ะ
และทะลุจากศูนย์วัฒนธรรมไปสุวินทวงศ์
ค่ะ
ลากผ่าใจกลางเมือง ไปเป็นโครงการมหึมาขนาดใหญ่ใช้เงินลงทุน หนึ่งจุดสี่ ล้านล้าน หนึ่งจุดสี่ แสนล้าน
ไม่น้อยค่ะ
เป็นโครงการที่ต้องบอกว่าลุ้นระทึกกันจนบัดนี้ ศาลตัดสินคุ้มครองให้กลับไปใช้รูปแบบเดิมแต่รฟม.ประกาศว่า จะยืนยัน
ใช่
ปรับเปลี่ยนเกณฑ์กติกาในการประมูลใหม่
อืม
ล่าสุดร้อนชาไปทั้งบางครับคุณวิลาสินี
ค่ะ
เมื่อหมูไม่กลัวน้ำร้อนครับ เป็นปรากฏการณ์หมูไม่กลัวน้ำร้อนครับคุณคทาพลสนธิจิตนายกสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนประเทศไทยและรองประธานเครือข่ายสื่อสารมวลชนต่อต้านทุจริตแห่งชาติได้เข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่อประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ทำไมไม่กลัว อืม ค่ะ
และร้องอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ร้องไปที่ประธานผู้ตรวจประธานผู้ตรวจเงินแผ่นดิน
ค่ะ
เพื่อให้ตรวจสอบเอาผิดผู้ว่าการรถไฟผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.
อืม
และคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกเอกชนเข้าร่วมลงทุนในโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มเรียกกันว่าคณะกรรมการมาตราสามสิบหก
อืม
ขอบอกว่ามีพฤติกรรมที่ไม่โปร่งใสเอื้อประโยชน์แก่บริษัทเอกชนบางรายหรือไม่
อืม อืม
ขอให้สอบเอาผิด
อืมอันนี้ก็คือเป็นภาพที่มีการยื่นหนังสือถึงปปชเลย
อ่า
อันนี้คือจากนายกสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยนะพี่โอ
อ่า
คุณคทาพลบอกว่าร้องขอประธานคณะกรรมการปปชเพื่อให้เข้ามาตรวจสอบเอาผิดกับคณะกรรมการตามมาตราสามสิบหกและผู้ว่าการรฟม.รวมทั้งบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินโครงการนี้ว่ามีพฤติการที่ส่อไปในทางทุจริตหรือไม่
อ่า อืม
เอื้อประโยชน์ต่อบริษัทเอกชนบางรายหรือไม่ค่ะ
อืม คนที่มารับหนังสือคือคุณสุทธิบุญมีผู้อำนวยการสำนักงานสืบสวนและกิจการพิเศษของปปช.
ค่ะ
เรามาดูโครงการนี้กันครับว่าโครงการนี้เป็นอย่างไรในแง่ของภาคีเครือข่ายต่อต้านการคอร์รัปชัน
คอร์รัปชันใช่
ว่ามีการก่อติดเรื่องนี้ยังไงเพราะก่อนหน้านี้ดร.มานะนิมิตมงคล
เลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ใช่ก่อติดเรื่องนี้และบอกชัดเจนว่าโครงการนี้ นะครับว่าถ้าเปิด ที โอ อาร์ ขึ้นมาแล้วก็จะเห็นตัวคู่ชกแล้วแต่ละรายมีจุดอ่อนจุดแข็งที่แตกต่างแตกต่างกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นผมผมรู้แล้วว่าจะเอาชนะคู่แข่งได้อย่างไรถ้ามาเปลี่ยนกติกาตอนเปิดหน้าคู่แข่งแล้วถือว่าไม่ยุติธรรม
อืมตอนนี้ดร.มานะอยู่ในสายกับเราแล้ว
อ่า
อ่ะไปสอบถามเพิ่มเติมค่ะสวัสดีค่ะดร.มานะคะ
สวัสดีครับคุณเวราชินีสวัสดีคุณบักบั่นครับ
สวัสดีครับดร.มานะครับ
ค่ะคุณบักบั่นไม่ได้ยินเสียงในสตูดิโอใช่ไหมคะ
อ่าไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
อ่าไม่ได้ยินนะคะแต่ว่าคุณมานะอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะคุณมานะคะช่วยอธิบายนิดนึงค่ะสำหรับในหลักการการทำ ที โอ อาร์ ของภาครัฐเนี่ยค่ะแบบนี้ในลักษณะนี้ที่มาเปลี่ยนหลังจากที่เอกชนมีการซื้อซองกันไปแล้วเนี่ยเคยเกิดขึ้นมาก่อนบ้างไหมคะ
คือประเทศไทยเราเนี่ย ระบบราชการเราซื้อขายกันมานานมากนะครับปีปีหนึ่งเนี่ยซื้อของอยู่ประมาณสามล้านรายการต่อปีนะครับ
อือ
ค่ะ
ปีหกสามเนี่ยซื้อมากถึงสี่ล้านรายการแต่ย้อนหลังไปกี่สิบปีก็แล้วแต่ไอการประกาศ
ฮึ ครับ
ที โอ อาร์ แล้วจะมาประกาศ ที โอ อาร์ แล้วจะมาเปลี่ยนกติกาเนี่ยไม่เคยมีครับ แม้แต่การแม้แต่การประมูลรถไฟฟ้าใต้ดินของรฟม.ที่ผ่านผ่านมาก็
อืม
ค่ะ
ไม่เคยทำแบบนี้รวมทั้ง
ครับ
อืม
ไม่เคยไปกำหนดกติกาด้วยว่าจะให้เป็น สามสิบ เจ็ดสิบ ไม่เคยครับ
อืมอืม
อ่า
แต่จะกำหนดกติกาใน ที โอ อาร์ ตั้งแต่แรกเลยเปลี่ยนจากว่าเมื่อก่อนเอาใครให้ผลประโยชน์กับรัฐสูงสุดก็ได้ไป
อืมค่ะ
จะมาเป็นกติกาอะไรซิกแซกเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ทำได้นะแต่ต้องต้องเขียนในกติกาก่อนที่จะมีการเขียนก่อนที่จะมีการประกาศ
อืม
ที โอ อาร์ แล้วถ้าอย่างนี้ถือว่าทำได้และเป็นธรรมครับ
อืม อืม
แสดงว่า ที โอ อาร์ ฉบับนี้ที่มีการปรับปรุงแก้ไขต้องเป็น ที โอ อาร์ ฉบับพิสดารแน่นอน
โอ้โหเรียกว่ายิ่งกว่าพิสดารคุณคุณบากบั่นครับคุณบาก
ครับ
คือทุกวันนี้คนก็ถามนะท่านนายก
ค่ะ
ทำไมคอร์รัปชันบ้านเรามันไม่ลดลงไหนท่านบอกว่าท่านจะปราบโกงไหน
อ่า ค่ะ
อืม
บอกว่าเขียนรัฐธรรมนูญมาปราบโกงทำไมมันไม่ลดลง
ค่ะ
ครับ
คือคนมีอำนาจในบ้านเราเนี่ยมักจะคิดแล้วหลงไปเองว่าตัวเองมีอำนาจจะทำอะไรก็ได้
อืม
แล้วก็มีการพลิกแพลงใช้อำนาจทำโน่นทำนี่โดยไม่คำนึงถึงความโปร่งใส
อืม
ไม่คำนึงถึงว่าอะไรมันคือความถูกต้องของประเทศแล้ว
ครับ
อืม
อืม
ทำไปแล้วประชาชนเขาจะรู้สึกอีจะรู้สึก สะอิดสะเอียนกับการกระทำที่ไม่ถูกต้องอย่างไรบ้าง
ครับ
ไอ้สิ่งเหล่านี้ครับมันทำให้คอร์รัปชันบ้านเราไม่ลดลงครับ
อืม ค่ะ
อืม
อืม
ดรมานะตั้งข้อสังเกตกับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ที โอ อาร์ รถไฟสายสีส้มไว้ยังไงบ้างครับที่เป็นประเด็นที่น่าจะ มีปัญหาที่ส่อไปในทางไม่ปกติครับ
คือถ้าเขาทางกรฟม.บอกว่าตัวเองมีอำนาจที่จะทำ
ค่ะ
ผมเขาผมเห็นด้วยอ่านกฎหมายแล้วก็เห็นด้วยว่าท่านมีอำนาจที่จะทำแต่ถามว่าทำแล้วถูกทำอย่างนี้มันถูกต้องไหม
ค่ะ อืม
ตอบได้เลยว่าไม่ถูกมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นแล้วมันผิดหลักการจัดซื้อจัดจ้างที่ราชการทำมานาน
อืม ค่ะ
คือคืออย่างนี้นะครับไอ้ ไอ้โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยจะว่าไปแล้วเป็นสายที่จะทำรายได้สูงที่สุดเลยของกรุงเทพมหานครฟันธง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อย่างนี้ไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เพราะฉะนั้นถึงตอนนี้ใครก็อยากได้ใครใครใครก็อยากเข้ามาควบคุมไอ้เส้นทางสัญจรอันนี้นะครับใครจะได้ก็แล้วแต่แต่มันจะต้องทำอย่างโปร่งใสแล้วก็เกิดประโยชน์กับรัฐจริงๆเพราะถ้า
ค่ะ
อืม
คุณไปบิดเบือนในบิดเบือนแล้ววันนี้นะครับมันจะเกิดผลเสียทำให้ มีเกิดผลกระทบกับผู้บริโภคหรือประชาชนที่จะเดินทางมันอาจจะทำให้ราคาสูงขึ้นราคา
ค่ะ
ครับ
อืม
ค่าโดยสารแพงขึ้นการบริการอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าเขาจะต้องเอ่อรีดไถเอาไปเป็นส่วนต่างหรืออาจไปเป็นต้นทุนในการดำเนินการที่ทำให้ประชาชนเสียเปรียบ
อืม อืม
ครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเออในการลงทุนประเภทอย่างเงี้ยจริงๆแล้วก็เป็น international bidding ด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่แล้วถ้าต่างชาติเขาติดตามดูเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอ้าวประเทศไทยมีกติกาไว้เขียนไว้แล้วถึงเวลาฉันจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ตามใจชอบ
อืมอืมอืม
ไม่รักษา
อืม
อืม
มาตรฐานสากลอย่างเงี้ยนักลงทุนต่างชาติเขาจะมองบ้านเรายังไงมองระบบ
ครับ
อืม
ราชการของบ้านเรายังเราต้องให้ความสนใจนะครับถ้าเราอยากให้ต่างชาติมาลงทุน
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะคุณดรมานะคะขอบพระคุณมากแล้วก็
อืม ขอบคุณครับ
ยังไงก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางสื่อมวลชนหรือว่าองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันแห่งประเทศไทยเดี๋ยวเราติดตามเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องนะคะขอบพระคุณดรมานะมากเลยค่ะ
ชัดเจนครับ
ครับผมครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณชัดเจนครับ
ใช่
ดรมานะบอกว่าเป็น ที โอ อาร์ ฉบับที่เหนือกว่าพิสดารอีก
พิสดาร ไม่เคย
และไม่เคยมีการแก้ไขปรับปรุงแบบนี้มาก่อน
ค่ะซื้อขายซื้อขายในบ้านเราดรมานะบอกว่าสี่ล้านรายการเมื่อปีที่แล้วนะไม่เคยย้อนกลับไปยี่สิบปีก็ไม่เคยทำแบบนี้อืม
อ่ะเรามาดูนี้ อ่ะมาดูครับเราจะพาคุณผู้ชมมาดูว่าด้วยเรื่องของ ที โอ อาร์ ฉบับพิสดารที่มีการแก้ไขและตอนนี้ไม่ว่าแก้ไขยังไงเอกชนพร้อมที่จะแข่งกันในโครงการนี้แต่ทำไมหน่วยงานรัฐจึงแก้ไขและถ้าแก้ไขคนที่จะรับผิดชอบก็จะมีแค่สองกลุ่มหนึ่งคณะกรรมการมาตราสามสิบหกที่คัดเลือก
ใช่ ค่ะ
สองและมีการมีมติแก้ไข
ค่ะค่ะ
สองคือรฟม.ที่เป็นเจ้าของโครงการโครงการนี้คุณวิลาสินีวิ่งมาจากตลิ่งชันที่บางขุนนนท์ขุดเจาะเข้าลอดใต้
ใช่ ค่ะ อืม
แม่น้ำ
แม่น้ำผ่ากลางเมืองเลย
โผล่มาที่หลานหลวง
ใช่
ทะลุไปที่ดินแดง
ค่ะ
ทะลุไปที่รามคำแหงมาจบที่ลำสาลีและลากไปยาวที่สุวินทวงศ์
อืม
วงเงินทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าล้านบาท ค่างานโยธา เก้าหมื่นหกพัน
อืม
นี่เฉพาะพวกนี้
ค่ะ
ค่าเวรคืนอีก หมื่นสี่พั
อืม
น นะครับที่เหลือคือค่าบริหารจัดการระบบรัฐบาลมีมติออกไปว่าให้ทำโครงการนี้แบบ พี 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 ครับ
อืม
Net Cost คุณลงทุนไปก่อน ใครเสนอเรียกร้องผลตอบแทนจากรัฐต่ำที่สุดคนนั้นได้สิทธิ์ไปเลยภายใต้ประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีที่สุด
อืม ค่ะ
แต่เขามีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไข จากเดิมที่จะใช้ Net Cost นั่นแหละครับ
อืม
แต่พอมาปรับเปลี่ยนเงื่อนไขใหม่ มาเป็นแบ่งเป็นเทคนิค สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็นว่า พี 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 Net Cost มันจะไม่ Net Cost อีกต่อไป
อ่ะเดี๋ยวเพลทถัดไปให้ดูว่าสำหรับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนเนี่ยคือใครบ้าง
อ่า คือ คณะกรรมการตามมาตรา สามสิบหก ครับ
ค่ะ
คนแรกประธานกิติกรตันเปาตอนนั้นเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการตอนนี้ขึ้นเป็นรองผู้ว่าการเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
คนต่อมาผู้แทนกระทรวงคมนาคมคุณจิรุต
อืม
วิสารจิต คนต่อมา
ผู้แทนอัยการสูงสุดอืม
สำนักงานสูงสุด คุณประสิทธิ์ศิริภากร
ค่ะ
กระทรวงการคลังคุณประภาสคงเอียดนี่เป็นผู้อำนวยการสคร
ค่ะผู้แทนสำนักงบประมาณคุณกนกรัฐขุนทอง
ผู้แทนสำนักงบ ดูไว้ดีนะครับ
คุณวิทยายาม่วงอันนี้เป็นอธิบดีกรมเจ้าท่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะ
อ่า
นะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นคุณ
คุณ
อั
อัศไทย
ฐ อัศไทยรัตนดิลกณภูเก็ต
รัตนดิลกณภูเก็ตนี่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากกระทรวงคมนาคม
ค่ะและคุณการผจญอุดม
และคุณ
อุดมธรรมภักดีนะคะผู้อำนวยการ
นี่เป็นรฟม
อืมอืม
คณะกรรมการเหล่านี้แหละครับมีมติให้เปลี่ยนโครงสร้างใหม่ ในการคัดเลือกที่จะแข่งขันกันเขาว่าการเปลี่ยนแปลงรอบนี้หมูจะหามอย่าเอาคานมาสอดทีเดียว
อืม
เขาเปลี่ยนยังไงมาดูนี่เปลี่ยนเงื่อนไขใหม่โดยคณะกรรมการเนี่ยกลับไปที่เพจเมื่อกี้ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนไปสามสิบและเจ็ดสิบ ดูแบบนี้สามสิบคือซองเทคนิค
สามสิบ อืม
เจ็ดสิบคือซองราคา
อืมแต่จากเดิมเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่าของเดิมเขาคิดกันยังไงด้วย
แต่มีซ่อนเร้นไว้อีกในเจ็ดสิบมาซอยย่อยไว้อีกครับหมูเขาจะหามอย่าเอาคานมาสอด เจ็ดสิบแบ่งออกเป็น หกสิบกับสิบอีกครับ ผ่านหกสิบไปแล้วในเสนอราคาขอพิจารณาโดยเงื่อนไขพิเศษอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ว่า ราคาที่เสนอน่ะเทียบกับราคากลางแล้วเป็นเช่นไร
อืม
กลัวว่าเอกชน จะมีปัญหา
นี่ไงพี่โอฟังเขียนไว้ให้สัดส่วน
อืม
สามสิบ เจ็ดสิบ ในสัดส่วน เจ็ดสิบ มีการกำหนดเงื่อนไขเป็น หกสิบ บวก สิบ
ครับ
หกสิบ คิดจากที่รัฐให้ต่ำสุดก็คือว่าเอาเงินจากรัฐเนี่ยน้อยที่สุดเลย
อ่า
เมื่อพิจารณาจาก เอ็น พี วี นะ Net Present Value
Net Present Value
ส่วนสิบ
สิบ
เขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับความเหมาะสมค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าสมเหตุสมผลหรือเปล่า อ้างอิงจากราคากลาง อันนี้คือใช้อะไร
สิบเปอร์เซ็นต์ บอกได้อย่างเดียวมาจากดุลยพินิจของคณะกรรมการคัดเลือกครับ และเชื่อหรือไม่ ว่าคณะกรรมการคัดเลือกที่มีมติปรับเปลี่ยน ที โอ อาร์ ฉบับพิสดารรอบนี้ ให้ปรับเปลี่ยนเป็น สามสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นมติไม่เป็นเอกฉันท์
แสดงว่าเมื่อสักครู่ที่ดูหน้าตากันเนี่ยไม่ได้ทุกคนที่เห็นด้วยนะ
ถูก
เออ
เพราะมีผู้แทนสำนักงบประมาณคนหนึ่งเธอเป็นผู้หญิงเป็นผู้อำนวยการสำนัก เธอเป็นไม้บรรทัดครับ
มันต้องต้องต้องตรงอ่ะต้องตรงนี่ในข้อสามที่มันพิสดารที่เราตั้งความพิสดารไว้เนี่ยอยู่ข้อสามบอกว่าผู้แทนสำนักงบประมาณเนี่ยที่เป็นคณะกรรมการคัดค้านในที่ประชุมแล้วพี่โอแต่สุดท้าย
อ่า ผ่าน
ผ่าน
เพราะที่ผ่านคณะกรรมการคัดเลือกตามมาตราสามสิบหก มีผู้ช่วยผู้ว่าการรฟม.เป็นประธานครับแต่คนที่ไปทำหน้าที่ดีเฟนว่าทำไมต้องเปลี่ยน คือรฟม.และคนที่ไปเปลี่ยนในรฟม.คือใครเสนอให้คณะกรรมการพิจารณาคือผู้ว่าการรฟม.ครับ
จริงๆเขาก็น่าจะให้คณะกรรมการเป็นคนดูแลเนาะใช่ไหมพี่โอให้อธิบายอ่ะ
คนที่ไปดูเอาคุณดูนะ
<laughs>
ประธานคือผู้ช่วยผู้ว่าการเป็นประธานที่รับการแต่งตั้งมาตั้งแต่ต้น
เออเออ ใช่
ไปหักไม่ได้
ใช่
เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงแล้วที่คุณทำ แต่คนที่ไปเสนอว่าขอเปลี่ยนเงื่อนไขตามที่เอกชนรายหนึ่งคือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์เนี่ย
อ่า อืมอืม
ได้ยื่นร้องไปเนี่ยขอคัดค้าน ก็ไปยื่นเงื่อนไขนี้ถึงความเหมาะสมให้คณะกรรมการพิจารณาคือผู้ว่าการรฟม.คุณคิดดูผู้ช่วยผู้ว่าการรฟม.ที่นั่งเป็นประธานจะทำอย่างไรผมรับประกัน
เป็น ก็ <laughs> คืนไม่เข้าใครไม่ออกเพราะอะไรเพราะว่าในขณะเดียวกันหมวกอีกใบที่สวมที่อยู่รฟม.ก็คือเป็นลูกน้องของผู้ว่ารฟม.นั่นเอง
อืม
ดิฉันพูดถูกไหม
นี่ผม
เออ
ไม่ได้ว่ายังไงหลังจากพิจารณากันเสร็จไม่ช้าไม่นานครับ
ค่ะ
ผู้ช่วยผู้ว่าการ เป็น รองผู้ว่าการคุณเห็น conflict of interest อะไรไหม
เออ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 
ผมไม่ได้พูดในยะอะไรแต่เรามองกันถึงกระบวนการวิธีการ
ข้อเท็จจริง อืมอืมอืม
มาดูวิธีปกติที่เขาทำครับ
ค่ะวิธีปกติก็คือพิจารณาของซองคุณสมบัติก่อนดูว่ามีเงินทุนไหมดูประสบการณ์ซิว่าบริษัทมีความน่าเชื่อถือไหมผ่านซองคุณสมบัติปุ๊บเนี่ยปกติแล้วเขาก็จะไปพิจารณาซองเทคนิค
อืม ครับ
ดูการทำงานตรงนี้ก็จะมีการให้คะแนนแน่นอนว่าจะต้องไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ คะแนนถึงจะผ่าน
อ่า
หลังจากนั้นค่ะถึงจะมาดูซองด้านราคา
ครับ
ซองด้านราคาเขาก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างด้วยกันหนึ่งก็คือ ดูซิว่าขอเงินจากรัฐเนี่ยหนึ่งถึงสามสิบปีเนี่ยขอเท่าไหร่
ใช่
ขอน้อยที่สุดก็จะได้คะแนนเยอะที่สุด
อ่า
สองก็คือเสนอสัดส่วนแบ่งรายได้ให้กับรัฐตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่สามสิบเนี่ยเท่าไหร่
ครับ
ถ้าเสนอให้มากที่สุดก็จะได้คะแนนมากที่สุดด้วยเช่นเดียวกัน
อืมเห็นไหมฮะแต่พอซอยคะแนนรอบนี้เขาเปิดพร้อมกันตั้งทางเทคนิคและซองราคา
ก็คืออันนี้ สาม
เปิดปึ้งเปิดเลยพร้อมกัน
สามสิบอันนี้เจ็ดสิบ
อ่า
และนี่คือเป็นเจ็ดสิบบวกหกสิบบวกสิบอีกต่างหาก
ปกติ
<laughs> ก็เปิด
เปิดซองทางเทคนิคได้คะแนนเท่าไหร่รู้ใครผ่านไม่ผ่านตัดออกไป
ก่อน ถูกใช่
แล้วถึงจะมาเปิดซองราคาแต่รอบนี้เปิดพร้อมกันหมด
ใช่ ก็มันพิสดารจริงๆพี่โอมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอ่ะมาดูนิดนึง
มันพิสดารไหม ศาลปกครอง
มาดูนิดนึง
เอกชนสู้ครับ
ค่ะ
ต่อวิธีการแบบนี้
ค่ะ
ร้องไปที่ศาลปกครองศาลปกครองบอกว่า
ศาลปกครองมีคำสั่งทุเลาบังคับตามหลักเกณฑ์การร่วมลงทุนของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ
อืม
ก็บอกว่าคือเอาไว้เป็นการชั่วคราวก่อนคือ
อ่า
หยุดไว้เป็นการชั่วคราวก่อนจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเป็นอย่างอื่นไป
ครับ แต่รฟม.ว่าไง
รฟม.ว่าอย่างไรเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู
อืม
รฟม.บอกว่าโครงการนี้ยังไม่ได้เปิดยื่นข้อเสนอและยังไม่ได้ปรับแก้ หลังรับข้อเสนอแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีผู้เสียหายเกิดขึ้นค่ะอีกทั้งให้เวลาในการทำข้อเสนอถึงเจ็ดสิบวันมีเวลาเพิ่มไม่น่าเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบหรือเอื้อต่อใคร
นี่คือคำชี้แจงของผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารคมรฟม.คุณภัคพงศ์สิริกันทรมาศ คราวนี้มาดูนี่ครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ค่ะ
เป็นโครงการ ที่ผ่านมติครม.ให้ใช้วิธีการ พี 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 Net Cost
อืม
ให้เอกชนร่วมทุนลงทุนไปก่อน
ค่ะ
นะครับดูระบบงานและการก่อสร้างไปและขอเงินสนับสนุนจากรัฐ ภายหลังใครเสนอขอเงินจากรัฐต่ำที่สุดได้สิทธิ์ไป ในการทำงาน
ค่ะ
แต่เงื่อนไขใหม่ที่มีการดำเนินการ สามสิบ เจ็ดสิบ และซอยย่อยออกเป็น หกสิบต่อสิบ โดยเงื่อนไขหลักคือ สิบ สิบ คืออะไร สิบ บอกว่าเป็นดุลยพินิจของคณะกรรมการในการคัดเลือกว่าเอกชนที่เสนอโครงการและประมูลเสนอราคาจากรัฐต่ำที่สุดนั้น มีความเหมาะสมหรือไม่ กลัวว่าเอกชนจะแข่งราคากันจนเกินไป มันบอกอะไรเราครับมันบอกว่ามีความผิดปกติอยู่ที่รฟม.
และถ้ารฟม.ไปแก้มติแบบนี้ต้องเข้าครม.ไปหักมติครม.หรือไม่ และถ้าแก้แบบนี้ประชาชนคนไทยจะได้อะไร จากต้นทุนการดำเนินงานที่เอกชนแทนที่เสนอราคาต่อรัฐต่ำที่สุด แล้วได้สิทธิ์ไปกลับกลายเป็นว่าใช้สิทธิ์ สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปสอดแก้หน้าให้อีก เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่คนไทยต้องติดตามด้วยกันครับ